ผมนายสถิตแตงอ่อนผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2 หลุมอำเภอวชิระบารมี หมู่บ้านเกษตร อินทรีย์ นะครับก็เป็นหมู่บ้าน โดยใช้หลักปรัชญากิจพอเพียงก็คือหมู่บ้าน เป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยนะครับเป็นศูนย์เรียนรู้อันเนื่องจากโครงการพระราชดำรินะครับก็เป็นหมู่บ้านที่ ได้ ทาง หมู่บ้านที่ได้ส่ง ประกวดนะครับก็ได้รับรางวัลทั้งรางวัลชมเชยนะครับแล้วก็รางวัลรองชนะเลิศมาหลายรางวัล
สวัสดีครับ ผมชัยพลเกิดแพรนะครับเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลุมนะครับหมู่2บ้านโนนประแดง นะครับ ก็ผมในนามตัวแทนของชุมชน หมู่2บ้านโนนประแดงนะครับก็เป็นเกษตรกรนะครับทำเกษตรในรูปแบบของ เกษตรไร้สารเคมีนะครับหรือว่าเป็นเกษตรอินทรีย์ นะครับ ก็ทำไมถึงต้อง ทำเกษตรอินทรีย์นะฮะเพราะว่า ผมเล็งเห็นว่าณปัจจุบันนะครับ สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญครับนะฮะสุขภาพนะครับจะดีได้เนี่ยนะครับ ก็ต้องเริ่มมาจากการกินของที่มีคุณภาพ นะครับ ก็นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอาหารที่เรากินเข้าไปทุกวันนะครับนะต้องมีคุณภาพนะฮะ การทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยนะครับ ก็ตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์ในเรื่องของการที่จะมีสุขภาพที่ดีได้ นะฮะ ก็ผมเลยเริ่มนะครับเลย เริ่มเห็นความสำคัญของตรงนี้นะครับ ทางชุมชนเองทางผู้นำชุมชนเองเนี่ยนะครับก็เห็นความสำคัญตรงนี้นะครับก็เลยร่วม กับทางหน่วยงานต่างๆนะครับเพื่อที่จะ ขอไปศึกษาดูงานนะครับ เราก็ได้รับการสนับสนุนนะครับจากธกส.นะฮะธกส.ก็ นะฮะให้ชุมชนของเรานะครับโดยให้แกนนำเนี่ยนะครับกลุ่มหนึ่ง ไปศึกษาดูงานนะครับเกี่ยวกับการทำเกษตรไร้สารเคมีนะครับ แล้วเราก็นำความรู้ที่ได้นะครับ มาพัฒนานะครับ มาทำเป็นต้นแบบนะครับให้กับชุมชนนะครับทางชุมชนของเราเนี่ยนะครับก็เลย มีศูนย์นะครับศูนย์เรียนรู้ในเรื่องของการทำเกษตรไร้สารเคมีนะฮะ ก็ เป็นศูนย์ที่ ให้ชุมชนนะครับได้เข้ามาศึกษาดูงานนะครับแล้วก็ได้มาร่วมนะครับได้ร่วมกันทำกิจกรรม ตรงนี้นะฮะ ก็ตัวผมเองนะครับก็เป็นหนึ่งในแกนนำนะครับที่ทำเกษตรอินทรีย์นะครับผมทำข้าวอินทรีย์นะครับแล้วก็ทำปลูกผักอินทรีย์นะครับ ก็ แล้วก็ส่งเสริมนะครับให้ คนภายในชุมชนนะครับแล้วก็สมาชิกนะครับ ภายในกลุ่มนะครับก็คือเราจะจัดตั้งกลุ่มขึ้น นะฮะ แล้วก็ผลผลิตที่ได้เนี่ยนะครับเนาะเราก็ รวบรวมนะครับแล้วก็จัดจำหน่าย นะครับให้กับสมาชิกกลุ่มนะครับ แล้วเราก็มีแนวคิดนะครับอยากจะให้ ทุกครัวเรือนนะครับภายในชุมชนของเรานะฮะ ได้ ทำเกษตรในรูปแบบของอินทรีย์นะครับเพื่อสุขภาพที่ดี นะครับ ก็อยากให้ชุมชนเนี่ยนะครับเป็นชุมชนที่มีความมั่นคงนะครับแล้วก็ มีเศรษฐกิจ ที่ดีนะครับอย่างยั่งยืนนะครับคือสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับก็คือ ชุมชนของเราเนี่ยนะครับจะต้องเป็นชุมชนต้นแบบนะครับในเรื่องของ เป็นชุมชนที่มีเศรษฐกิจดีนะครับเป็นชุมชนที่มี สุขภาพดีนะครับเป็นชุมชนที่มีคุณภาพนะครับไม่ว่าจะเกิดภัยพิบัติอะไรขึ้นมาเนี่ยครับชุมชนของเราเนี่ยนะครับต้องอยู่ได้อย่าง มั่นคงและก็ยั่งยืนนะครับขอบคุณมากครับ